สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ วันนี้ก็ เด็กๆนะคะ ไปโรงเรียนวันแรกนะคะ ก็ หลังจากปีใหม่เนาะก็วันแรกนะคะ ที่เด็กๆจะไปโรงเรียน เดี๋ยวเรามาเก็บสายยางก่อน เมื่อวาน เอาน้ำเข้าไปให้ สองแสบ อาบน้ำให้สองแสบเมื่อวาน ก็ยังไม่ได้เก็บสายยาง ก็เลยจะเก็บสายยางก่อนนะคะ ใบบุญก็มาถึงแล้ว โกโก้ ตลาดได้เจ้านี่ไขบ้านไขประตูให้ ล็อกกี้ ไขประตูให้ล็อกกี้เซย หลานไขประตูให้ล็อกกี้เซยพี่น้องเลย ตลาดทั้งหลานทั้งลุง ลุงออกมาไม่ได้ หลานไขให้ อยู่นั่นแหละไม่ต้องออกมา โอ้กุญแจบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากุญแจเขาก้อนเนาะลืมละ กุญแจมน เอากุญแจรถกระบะพร้อมลูก กุญแจนั่นเมจ้ะน่ะ ไปกินข้าวเร็ว ไปกินข้าวกับลุงไป ไม่เข้าไปก็ไม่ได้กินข้าวแล้ว มีเฮกอันนั้นมัน
อ้าว ไม่ให้ตัวนี้เข้าไปอ่ะ
มันไม่เข้าไปกับลุงมัน มันออกแต่มันไม่ออกจากบ้านตัวนี้นะ ตัวนี้มันออกจากบ้าน
เด็กดีเยอะอย่างเงี้ย
อันนี้มันเด็กดี มันไม่ออกจากบ้าน มันก็เลยได้ออกมาด้านนอก เอาหยอกเอาหยอกดูเอาหยอก <laughs> เด็กดีตัวนี้สะอาดด้วยนะอาบน้ำแล้วเมื่อวาน อาบน้ำเมื่อวานตัวนั้นอาบแล้วแต่ว่ามุนอุ้ยปุ้ย
ยิ้มด้วยเหรอ
มันดื้อ มันดื้อมันก็เลยมุนอุ้ยปุ้ยไป กุญแจมาแล้ว ไปเลย ไปก่อนไปก่อน
อ๋อ
กุญแจอยู่น้ำมัน
สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม ครับ โอ้ สวัสดีปีใหม่เพิ่งสวัสดีปีใหม่น้องน้ำมนต์นะเนี่ย
มันส่งกุญแจให้
ปีใหม่ขอให้น้องน้ำมนต์
ไปขึ้นรถ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับเหมือนกันครับเช่นกัน
ครับ ครับ
เช่นกันครับ
ครับ
โอ้ยก็บอกเช่นกันเราสุดปลื้มเลย
รองเท้าไม่ได้ใส่นานจนอยากได้ขึ้น
เช่นกัน
อ๋อมันหลวมบอก
ไม่อยากได้ขึ้นมัน
อ๋อครับผม
มันอะไรลูก
รองเท้าเขาเก่าเกิน
เก่าเกิน
นะน้องน้ำมนต์นะคะ
เดี๋ยวปีหน้าก็อันนั้นแล้ว เปิดประตู
เปลี่ยน
หมิวเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่หายบอก
I love you
I love you บอกยังไม่หาย I love you โอ
I love you ข้ามปีเหมือน้ย่าอาหารเร็วๆ
สงสัยเสียงหายก็เลยไม่มีเสียง
ใช่
I love you
I love you อยู่ เดินทางปลอดภัยครับ
จะไปโรงเรียนแล้ว
น้ำมันมีไหมปุ๊น้ำมันยังอยู่บ่ เบิ่งดู
ยังบ่ได้ไปใส่
เออ
ฝากความคิดถึง
ไม่ได้ไปสายไง
ให้ลุงด้วยนะเอาย่าชี้พี่หมายฝากความคิดถึงถึงลุงด้วย
จ้า เดี๋ยวบอกลุง
จ้าคุณแปรสวัสดีจ้า
จ้า
เอรวยๆ
หมูด้วย
อันนี้คือเด็กรถนะคะต้องแบบนี้ใช่ไหมก่อนเขา
บ่ได้อันนั้นบอกบ่ได้ไปใส่เลยบอก
โอ้
ไม่ได้ไปซิเลอร์เลยเติมแล้วก็ปะไว้เลย
ไม่ได้ไปไหนเลยปุ๊รถคันนี้น่ะ
เติมมันนั้นน่ะนะแล้วก็ปะไว้เลยปุ๊
ว่าเนี่ยตรงนี้ค่ะ
เออ ก็เลยไม่ได้อันนี้เลย ยังเต็มถังคือเก่าเติม 1,100 นะ
เดี๋ยวกระจกข้างล่างมันค่อยโค้ง
มันมองไม่เห็นนะ
ดูด้วย จ้าจ้า
อ๋อที่ปัดก็ข้างนอกมันมีน้ำค้างดิ
ไม่เดี๋ยวเขาก็ปัด
อ๋อ
อย่ารู้จักประส่บ
ก็มีนี เดี๋ยว
อ๋อไม่เคยขับรถเลย
ไม่สุดคำประดาเพราะมันไม่เคยเข้า
ป้าดาบอกว่าทำไมปุ๊ไม่เช็ดหน้ากระจก มันมีที่ปัด เดี๋ยวถามจริงที่บ้านมีรถคันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็ไม่เคยขับเลย
ไม่ก็น่าจะรู้อยู่ว่าลูกแล้วจะน่าจะปัดอยู่นะ
อ๋อมันก็ลืม
โอ้
ก็เราไม่รู้เนาะ
ยขับประดาอีกแล้วคู่หูฉัน
ลูกพาไป
อะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ